ค่ะ
สุขภาพเราโรงพยาบาลเราเตียงยังเท่าเดิมไหม
อืมแย่
ใช่เท่าเดิม
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ทุกทุกวันนี้นี่เวลาเราจะไปรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลก็รอคิวกันครึ่งวันค่อนวัน
ยาว
นี่ไงคะ
แล้วนะคะ
ค่ะแล้วเนี่ยเรา
ครับ
ค่ะท่าน
จะทำยังไงนะคะเพราะงั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
นั้นคิดว่ายังต้องเตรียมกันอีกแยะเพราะงั้น
ค่ะท่าน
รัฐบาลตรงตรงนี้ต้องเป็นเรื่องของภาครัฐที่จะต้องทำละนะคะก็สรุปก็คือว่า
ค่ะ
ในทุกๆเรื่องเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยยังต้องเร่งฝีเท้ากันอยู่
ค่ะท่าน
นะคะ
ค่ะค่ะท่านสุรศักดิ์คะ
ผมขอตามประเด็นเรื่องเรื่องการเตรียมความพร้อมของภาคเอกชนก่อนเลยดีไหมฮ
ค่ะท่าน
ได้ค่ะ
ะเพราะว่าเมื่อตอนต้นรายการเนี่ยผมหลุดมาคำว่า คนไทย นะที่เก่งๆก็ไปเรียนหมอนะฮะก็ทำให้เรามีจุดแข็งคือมันสมองของประเทศเนี่ยไปเป็นหมอนะฮะเป็นพยาบาลเป็นอะไรต่างๆพวกนี้พยาบาลนี่ก็อัธยาศัยไมตรีดี
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ฝรั่งนี่ติดใจ
ค่ะ
โรงพยาบาลไทยก็ก้าวหน้า
บางโรงพยาบาล
นะฮะคราวนี้เราก็มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนนะฮะ
ค่ะท่าน ค่ะ
นายแพทย์และพยาบาลและเมื่อเปิดเสรีอย่างนี้เนี่ยนะฮะ มันก็มีแนวโน้มว่าหมอไทยจะไปสิงคโปร์
อืม
หรือว่าอาจจะไปโรงพยาบาลในพม่า มากขึ้นถ้าเปิดถ้าเปิดตั้ง
เป็นเพราะว่าค่าตอบแทนดีกว่าหรือว่าเป็นเพราะว่าอะไรคะท่าน
ก็คือพม่านี่ก็คงใหม่ๆเนี่ยก็คงจะไม่มีเงินที่จะให้ค่าตอบแทนแพทย์เรานะฮะแต่มันจะมีนักลงทุนไทยไปตั้งโรงพยาบาลในพม่า
ค่ะท่าน อ
มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้นะฮะ
ื ม ค่ะ
เมื่อ ทางกระทรวงต่างๆได้มาชี้แจงงบประมาณเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ที่แล้ว
ค่ะ
พี่นเรวัณคงจำได้ใช่ไหมครับหลายมหาวิทยาลัยของประเทศไทยเนี่ยเริ่มจะเปิดสอนสาขาแพทย์เพิ่มมากขึ้น นะฮะแต่เดิมเนี่ยมีอยู่เฉพาะไม่กี่มหาวิทยาลัยของรัฐนะจุฬามหิดล
ค่ะ
อะไรต่างๆพวกนี้นะฮะม.รังสิตเปิดมาก็แต่ติดปัญหาเรื่อง การสอบเขาเรียกอะไรนะของแพทย์เนี่ย
อ่า
สอบ
ใบใบประกอบโรคศิลป์ค่ะ
ใบประกอบโรคศิลป์
ค่ะท่าน
นะซึ่งตรงนี้ถ้าสมมุติว่ากระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสมาคมนะฮะซึ่งดูแลเรื่องนี้อยู่ ไม่ปรับอะไรต่างๆเนี่ยมหาวิทยาลัยที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าจะพัฒนา จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
คือตราบใดที่เรายังเพิ่มแพทย์ไม่ได้เนี่ยนะครับ มันก็มีปัญหาเรื่อง ผู้ป่วย นะฮะก็คงจะต้องไปรอคิวนานและยิ่งถ้าสมมุติว่า มีต่างชาติเข้ามามากๆขึ้นเนี่ย คุณพัชชาจะต้องรอคิวนานมากกว่าเดิมอีก
ใช่ค่ะ
หลายร้อยละเท่านะผมคิดว่าถ้าเกิดสมมติทำแบบประเทศจีนเนี่ยน่าจะดีคือเขาแบ่งระดับแพทย์นะฮะ
ค่ะยังไงคะท่านค่ะ
ก็จะมีแพทย์ที่เขาให้เขาอาจจะไม่เรียกแพทย์หรืออะไรต่างๆสองปีแค่นั้นเองอาจจะเหนือกว่าพยาบาลนิดหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อผลิตมารักษาโรคซึ่งปวดหัวตัวร้อนธรรมดาท้องเสียไม่ต้องถึงขนาดผ่าตัดบายพาสเหมือนผม
ค่ะ เป็นโรคพื้นฐานทั่วๆไป
โรคพื้นฐานทั่วๆไปถ้าสมมติจัดระบบตรงนี้ออกแบบสมัยเนี่ย มันก็ทำให้จุดแข็งของเราเนี่ยทำให้สามารถที่จะไปแสวงประโยชน์เนี่ยได้
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้คุณภาพ มาตรฐานความเป็นอยู่ของประชาชนประชากรในอาเซียนทั้งหมดเนี่ยดีขึ้นอันนี้ตรงตามหลักเกณฑ์ของกฎบัตรตรงนี้
ใช่ค่ะอันที่ขอขอขอเสริมท่านสุรศักดิ์นิดเดียวนะคะ
นะฮะ
ค่ะท่าน
อีกอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยคือคือถ้าเราดูตรงนี้แหละคือความเหลื่อมล้ำคือคนที่เป็นเรียนหมอเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
เขามีความสามารถเขาพูดภาษาอังกฤษได้เขาสื่อสารได้ถูกไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ที่สื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้
ค่ะ
มันมันก็ยังมีปัญหาอยู่ตรงนี้คนสื่อสารได้ก็ไปโรดเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ของเราเนี่ยใบประกอบโรคศิลป์เนี่ย
สอบยาก
อันหนึ่งเนี่ยก็คือ
ฮะ บอร์ด
เงื่อนไขอันหนึ่งก็คือว่า วัตถุประสงค์เขาคือต้องการให้ คุณหมอเนี่ย คุยกับคนไข้ในชนบทรู้เรื่อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณหมอต้องพูดภาษาไทยได้
ได้อ่าครับ
อ
คล่องแคล่ว
ื
นะคะ
มค่ะ
ซึ่งซึ่งเขามีเหตุผลใช่ไหมคะ
ค่ะท่าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาติอื่นจะมาสอบเราไม่ต้องนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยที่ที่พูดขึ้นมาเพราะว่าเคยถูก ลูกเขยยกขึ้นมาบอกว่า จะกลับมาได้ไงต้องมาสอบใบประกอบโรคศิลป์เขาเรียนที่อเมริกาเขาพูดกับหมอไม่เป็นไรไปเดี๋ยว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 พยายามเขาบอกพูดไปพูดมาคือคือเขาก็คงเห็นว่าทางนู้น
ค่ะท่าน
มีโอกาสที่เขาจะก้าวหน้าอะไรได้ดีกว่าเขาไม่ต้องมาหารุ่นใหม่
ครับ
อะไรอย่างนี้นะคะ
ฮะ
ค่ะ
เขาก็เลยย้อนว่าถ้าให้คุณแม่ไปสอบเข้าจุฬาใหม่เนี่ยคุณแม่รู้สึกยังไง ท่านสุรศักดิ์เข้าใจไหมฮะอันนี้เข้าใจประเด็นคือหลัง
โอ้ ฮะ
ค่ะ
จากที่เรียนมาตั้งนานฝึกฝนมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ต้องมานั่งสอบใหม่เพื่อที่จะให้เข้าใจศัพท์
ภาษาไทย
ไม่ไหวครับ
ค่ะ
ของท้องถิ่นให้อะไรเงี้ย แล้วแล้วไม่ใช่แปลว่าของเรานี่ดีกว่าอาจจะดีกว่านิดเดียวมีพ่อแม่พี่น้องอยู่ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้มันเดินทางกันง่ายเพราะงั้นประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ทำให้เห็นว่า
ค่ะ
มันมีความเอเอยังมีความเหลื่อมล้ำ
ค่ะ
ของโอกาส ในเรื่องของการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยอยู่แยะมากแล้วมันก็เลยนำไปสู่ปัญหาอื่นๆที่จะตามมาอย่างที่ท่านสุรศักดิ์ว่าในอาเซียน
ค่ะท่าน
นะคะ คนจะเข้ามาแยะขึ้นแพทย์เราก็น้อยลง
ค่ะ
นะคะเพราะงั้นโอกาส
แพทย์เราก็จะไปอยู่ที่อื่นมากขึ้น
ที่ ที่อื่นมากขึ้นเพราะโอกาสที่ประชาชนของเราจะได้รับการดูแลสุขภาพที่จะดีๆเนี่ยมันก็จะถดถอยลงไปเรื่อยๆค่ะ
ฮะ ฮะ ตอนนี้ผมผมคิดแบบไร้ศีลธรรมนิดได้ไหมฮะ
ค่ะท่าน ค่ะ
ได้
เพราะความจริงแล้วเนี่ยแพทย์เนี่ยจะเก่งไม่เก่งก็ต้องอาศัย อาจารย์ใหญ่นะฮะซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
อ่า
ขณะเดียวกันที่ยังไม่เสียชีวิตเนี่ยก็เหมือนกับหนูตะเภาอันหนึ่งเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเราออกออกแบบดีๆตรงนี้เนี่ยฮะเราอาจจะมี
ค่ะ ให้เขาได้ทดลองทดสอบ ค่ะ
เคสตัวอย่างให้ฝึกฝนนะฮะแต่ของเราเนี่ยในเมื่อเรามีจุดแข็งทางด้านแพทย์อยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ขณะนี้รัฐบาลก็เดินมาถูกทางแล้วหลายรัฐบาลเขาจะตรงนี้ทำให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะแล้วก็มันก็ไปได้ดีอยู่แล้วนะไอ้งบสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรืออะไรต่างๆเขาตรงนี้มันก็ได้รับการปรับปรุงในด้านงบประมาณก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ขาดแต่เรื่องการผิดแพทย์ที่จะต้องเพิ่มขึ้นโดยเร็วนะ การผิดพยาบาลนะก็จะต้องคล้ายๆกับเร่งให้มากขึ้น
ค่ะ อืม
นะฮะประการสุดท้ายสิ่งหนึ่งซึ่ง ไม่ค่อยได้มีคนพูดถึงนั่นที่สำคัญมากคือเรื่องเภสัช
อืมค่ะ
ใช่
หลายครั้งเนี่ยมันก็เป็น
ท่าน
พะลองมาตลอด
ค่ะ
ความจริงหมอไม่มียาดีเนี่ย
เราจะรักษาคนไข้
แค่จบ
ไม่ไม่
อย่างไร
ไม่
ได้
ไปไม่รอดนะฮะ
รักษาไม่ได้เลย
ฮะเพราะว่าผมก็ทราบจากเพื่อนซึ่ง
ค่ะท่าน
ได้ไปเป็นทูตทหารประจำอินเดียนะฮะบอกที่อินเดียเนี่ย
ค่ะ
ค่ายาเนี่ยถูกมากเพราะอินเดียเนี่ยไม่ห่วงเรื่อง ซี แอล ยาอะไรต่างๆพวกนี้นะโดยใครไม่สนใจใครจะฟ้องเรื่องต่างๆก็ก๊อปปี้กันลูกเดียวนะฮะของเราคิดว่าเราก็คงทำอย่างนั้นลำบากนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ต้องทุ่มเทที่จะทำนะครับ
ค่ะ
คือสิ่งนี้ถ้าสมมุติว่าทางเอกชนเขาทำไม่ไหวรัฐบาลก็มีหน้าที่ต้องลงไปนะฮะ
ค่ะท่าน
แล้วก็เมื่อกี้นิดหนึ่งผมลืมไป
ค่ะ
ที่พี่นริวรรณพูดเรื่องฮาลาลเนี่ย
ค่ะ
อันนี้น่าเสียดายนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลเนี่ยตั้งเสร็จเรียบร้อยหมด
ค่ะทำไมคะท่าน
ผู้ลงทุนไม่กล้าไป
ค่ะ
เพราะพวกป่วนใต้มันยังวุ่นวายอะไรอยู่นะคนที่ก็มีเงินลงไปเนี่ยก็ไม่ไม่ทำสักที
ค่ะท่าน
ความมั่นคงกัน
มันก็ทำให้เสียโอกาส
ค่ะ
นะฮะในเมื่อทางเอกชนไม่สามารถจะไปลงทุนตรงนี้แล้ว
ค่ะ
คำตอบคือรัฐบาลไม่ต้องคิดแล้วฮะ ทราบไหมฮะใครจะต้องไปลง
ค่ะท่านค่ะ
ก็รัฐบาลต้องไปลง
อืม
ก็จบนะฮะแล้วก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนว่าต้องช่วยเป็นหูเป็นตา
ค่ะ ค่ะ
นะลงประนามมันมากๆที่มันจะอยู่ได้ไหม
ค่ะท่าน
แอบเข้ามาเล็ดลอดมาป่วนนี่มาระเบิดนู่นระเบิดนี่เนี่ยรู้ต้องมีคนรู้คนมาเข้าในบ้านเนี่ยจะไม่รู้ได้อย่างไร
ค่ะท่าน
หาวิธีหาช่องทางนะครับที่จะบอกนะฮะถ้าโทรศัพท์บอกตำรวจโดยตรงเนี่ยมันยิงตายก็ต้องมีวิธีอย่างอื่นทำ
ค่ะ ค่ะท่านรัฐบาลก็ต้องช่วยค่ะ
นะฮะ รัฐบาลต้องหากลไกซึ่งไม่ยากถ้าเกิดตั้งใจจะทำแต่ถ้าเกิดขี้เกียจทำก็ไม่จบ
ค่ะ ค่ะท่านสุดท้ายค่ะ ค่ะสุดท้ายสำหรับก่อนที่เราก่อนที่เราจะหมดเวลาค่ะอยากจะให้ทั้งสองท่านช่วยฝากอะไรสั้นๆสักนิดหนึ่งในเป็นข้อสรุปสำหรับประชาชนคนทั่วไปด้วย
นะครับ
แล้วก็รวมถึงในทุกๆภาคส่วนว่าสรุปคำว่าเตรียมความพร้อม คุณจะต้องเตรียมตัวเอง เตรียมอะไรกันบ้างเพื่อที่จะทำให้เราเป็นจุดเริ่มต้นของความพร้อมแล้วก็จะไปรับความพร้อมจากส่วนอื่นๆที่จะให้กับเราค่ะท่านสุรศักดิ์สั้นๆค่ะ
ครับก็ขอใช้ประโยคเดิมนะฮะ
ค่ะ
ว่าจุดแข็งของประเทศไทยนะฮะก็คือลักษณะนิสัยของชนประจำชาติไทยเนี่ยนะครับเป็นคนที่โอบอ้อมอารี
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นก็เราจะไม่ชูประเด็นเรื่องที่จะแข่งขันใครในอาเซียนนะเราจะขอแบบเดียวร่วมมือร่วมมือใครจะมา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 คือฟังดูแล้วเหมือนจะง่ายเหมือนจะเป็นคนใจง่ายเหมือนจะอะไรต่างๆแต่ลองดูระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าในสิ่งที่เราชูเนี่ยมันจะทำให้เกิดมิตรเนี่ยมากกว่าศัตรู
ค่ะท่าน ค่ะ
นะครับ
ค่ะท่าน
แล้วก็ คนไทยเราเนี่ยเราปรับตัวเนี่ยง่าย นะฮะเพราะนั้นขออย่างเดียวคือขอให้รัฐบาลเนี่ยใช้กลไกใช้เครื่องมือใช้ทุกสิ่งทุกอย่างสื่อของรัฐที่มีอยู่
ค่ะ
ขยายความทั้งหน่อยนะฮะ ว่าตั้งแต่ที่ไปลงมาในกฎบัตรอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
ว่าต้องทำอะไรบ้างนะวันละนิดวันละหน่อยเผยแพร่ในทีวีนะในวิทยุชุมชนที่มีอยู่ในมือเนี่ย
อืม
วันละนิดวันละหน่อยนะฮะเสริมเรื่องการสอนภาษาทั้งอังกฤษและภาษาเพื่อนบ้าน
ค่ะ
จบแค่นี้
ค่ะท่านค่ะ
นะครับ ก็คงจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ เสียหายมากมายนัก
ค่ะท่าน
นะครับ
ค่ะ
ค่ะท่านอาเรียท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะคือในในท่านสุรศักดิ์พูดถึงในเรื่องของภาครัฐในเรื่องประเทศในลักษณะของภาพรวมแล้วนะคะ
ค่ะท่าน
ด้านเจาะที่ประชาชนแล้วกันนะคะเพราะเห็นด้วยกับท่านสุรศักดิ์ทุกประการคือประชาชนเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยหนึ่งเราต้องช่วยตัวเอง
ค่ะท่าน
นะคะ
อืม
ที่ท่านเรียนตั้งแต่ต้นคือว่าต้องรู้เขารู้เราแต่รู้เขารู้เราในขณะนี้เนี่ยก็คือว่ารู้ว่าเราเนี่ยอยู่ตรงไหน
ค่ะท่าน
นะคะเขาจะมาอย่างไร และ เราเป็นมิตรกันนะคะขณะนี้เป็นมิตรว่าเราเรามีครอบครัวเพิ่มขึ้นสมาชิกเพิ่มขึ้นมีคุณสมบัติอย่างไรตัวเราเองมีจุดดีที่ท่านว่า
ค่ะ
แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยซึ่งกันและกันซึ่งเป็นคุณสมบัติของเรา นะคะ
อืม
มีข้อมูลข่าวสารอะไรก็ช่วยเผยแพร่ต่อคือประชาชนตอนนี้ต้องช่วยตัวเอง
ค่ะท่าน
แล้วก็ภาค เอกชนช่วยด้วยนะคะ จะเป็นภาคสาธารณประโยชน์ทั้งไหนก็แล้วแต่ช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือว่าเราจะเป็นอาเซียนแล้วนะ เอส เอ็ม อี เป็นยังไงมีความรู้ไหมไม่มีก็ช่วยสถาบันการศึกษาช่วยกันและที่สำคัญก็คือว่าร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
อืม
คือร่วมมือกันที่จะช่วยซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นภาคของสถาบันอุดมศึกษาสถาบันการศึกษานะคะภาคขององค์กรปกครองท้องถิ่นนั่นกำลังจะมองถึงประชาชนในระดับรากหญ้าแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะท่าน
ภาคขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคของในภาคของ สมาคมต่างๆนะคะต้องร่วมด้วยช่วยกันที่จะดึงประชาชนของเราให้ได้
อืม
เข้ามารับรู้แล้วก็เป็นประชาชนที่ดีเป็นประชาชนผู้นำของประชาคมอาเซียน
ค่ะท่าน ค่ะท่านสุรศักดิ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
มีนิดเดียวฮะ
ค่ะท่าน
อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเคารพกฎหมาย
ค่ะ
เหมือนประเทศเพื่อนบ้านเรา
<laughs> ค่ะท่าน
ตัวอย่างที่ดีใช่ไหมคะใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนมาเลเซียหรือเหมือนสิงคโปร์ก็ได้นะ
ค่ะท่าน
รู้สึกจะทุกประเทศเนี่ยผมว่าเขา เขาจะเหนือกว่าเราในเรื่องนี้นะครับ
เคารพกฎหมาย <laughs> ค่ะท่านค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ประชาชนทุกคนนะคะอย่างแรกค่ะเราควรจะต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะช่วยตัวเองในการที่จะค้นคว้าหาความรู้ค่ะแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมนะคะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็จะต้องมีจิตใจอบอ้อมอารีค่ะกลับไปมองถึงอดีตนะคะที่ประเทศชาติของเราเติบโตเข้มแข็งแล้วก็จะนำไปสู่ความมั่นคงได้อย่างไรนะคะสุดท้ายค่ะวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะทุกๆคนรักแม่แล้วก็รักแม่ซึ่งเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่สำหรับประเทศเรานะคะแต่ไม่อยากจะให้ท่านลืมค่ะแม่หนึ่งแม่ที่สำคัญมากที่สุดเพราะว่าถ้าไม่มีแม่นี้เราก็จะไม่มีแผ่นดินอยู่นะคะนั่นคือแม่พระธรณีค่ะท่านเป็นแม่ของแผ่นดินแล้วก็ เป็นแม่ที่ทุกคนจะต้องเคารพและบูชาและต้องกตัญญูกตเวทีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันพัชชาธนฤกษ์ค่ะท่านรองศาสตราจารย์นรีวรรณจินตกานนท์ค่ะและท่านพลเรือเอกดรสุรศักดิ์ศรีอรุณค่ะทั้งสามท่านนะคะเราต้องขอลาท่านแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมรายการแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่